เข้าสู่นิพพานด้วยพระธรรม แต่จะมีกี่คนนะครับที่เปิดพระไตรปิฎกอ่าน มีกี่คนที่เข้าใจแล้วจะบรรลุธรรม มีกี่คนที่นั่งสมาธิเจริญฌานแล้วฌานเกิด ในโลกนะครับมันเต็มด้วยสิ่งเร้ามากมาย เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นจะลึกถึงพระธรรมเนี่ยอาจจะต้องอาศัยบางอย่าง เป็นสิ่งที่ดึงใจกลับมา บุษบกคือสิ่งที่ช่วยให้เติมเต็มเวลาเราเห็น เพราะฉะนั้นน่ะไม่ใช่แค่เป็นที่บรรจุที่ตั้งแค่นั้นครับ แต่เป็นนิมิตหมายทางใจให้บางคนเกิดปิติสมนัตในวินาทีที่จิตตั้งมั่นด้วยแรงศรัทธา บางคนพนมมือแล้วใจสงบไม่รู้ตัว บางคนเห็นองค์พระบนบุษบกหรือพระธาตุแล้วก็อาจจะเริ่มตั้งคำถามว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้พ้นทุกข์ บุษบกอันงดงามเนี่ยก็อาจจะเป็นนิมิตหมายให้ไปถึงอันนั้นได้ ร้านบารมีธรรมเนี่ยขอเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมสร้างให้ครูบาอาจารย์พระสงฆ์และพุทธบริษัททั้งหลาย ได้สั่งสมบุญบารมีในรูปแบบที่เป็นสิ่งที่ระลึกถึงพระธรรมได้จริง ทักมาสนทนากันได้นะครับ ปรึกษาหารือกันได้ เพราะการสนทนาธรรมก็เป็นจุดเริ่มต้นของบุญเช่นกัน ทักมาคุยกันครับ